สวัสดีค่ะ มาพบกับเมย์ผู้อำนวยการข่าว Acdicator กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ก็เช่นเคยค่ะ เมย์ก็ได้สรุปข่าวสั้นทันเหตุการณ์มาให้ Trader อย่างคุณได้ฟังกันค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็นับได้ว่าเป็นสัปดาห์ที่มีข่าวร้อนแรงเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาหลายข่าวเลยนะคะ เรามาดูกันบ้างค่ะว่าในสหรัฐเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ที่ปรึกษาการค้าของทำเนียบขาวนะคะ พีเตอร์ นาวาโรค่ะ ได้ออกมาประกาศว่าข้อตกลงทางการค้าระหว่างจีนและสหรัฐเนี่ยได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะ หลังจากคำประกาศของนายพีเตอร์นะคะ ก็ทำให้ตลาดเนี่ยเกิดความกังวลอย่างมากค่ะ ถึงความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและจีนนะคะ แต่หลังจากนั้นค่ะ ที่ปรึกษาเศรษฐกิจของประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ก็ได้ออกมายืนยันว่าสัญญาการค้าระหว่างสหรัฐและจีนเนี่ยค่ะยังคงมีอยู่เหมือนเดิมนะคะ พร้อมกันนี้ค่ะทรัมป์เนี่ยก็ได้ออกมาทวีตยืนยันนะคะ สร้างความมั่นใจอีกเสียงหนึ่งค่ะว่าสัญญาระหว่างจีนและสหรัฐเนี่ยค่ะยังคงอยู่เหมือนเดิมค่ะ พร้อมกับย้ำว่าสหรัฐเนี่ยหวังว่าจีนนะคะจะรักษาสัญญาสั่งซื้อสินค้าเกษตรกรรมตามที่ได้ให้ไว้ในข้อตกลงค่ะ หลังจากที่ทรัมป์นะคะและที่ปรึกษาของทรัมป์นะคะได้ออกมายืนยันว่าสัญญาการค้าระหว่างจีนและสหรัฐเนี่ยยังคงมีอยู่ค่ะ ทางด้านนายปีเตอร์นะคะก็ได้ออกมาแก้ตัวว่าเป็นความเข้าใจผิดของเขาเองค่ะ ที่เขาได้ประกาศออกมาก่อนหน้านี้ว่าสัญญาสิ้นสุดลงแล้วค่ะ ส่วนทางด้านธนาคารกลางสหรัฐนะคะ หรือว่าเฟดค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็ประกาศเดินหน้าให้ธนาคารพาณิชย์นะคะจำกัดการจ่ายเงินปันผลค่ะ และก็การเข้าซื้อหุ้นคืนนะคะ การประกาศครั้งนี้เนี่ยก็ส่งผลให้หุ้นธนาคารนะคะ ร่วงลงอย่างหนักค่ะ แล้วก็ดึงให้ตลาดหุ้น Wall Street นะคะ ปรับตัวลงทันทีในวันนั้นค่ะ ทางด้านสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโคโรนาในสหรัฐนะคะ ก็ยังไม่ดีขึ้นค่ะ รัฐที่มีการแพร่ระบาดหนักสุดนะคะ ก็คือฟลอริดา เท็กซัส แคลิฟอร์เนีย แล้วก็แอริโซนานะคะ ผู้ติดเชื้อรายวันนะคะ ก็พุ่งขึ้นสูงสุดที่ระดับ สี่หมื่น กว่าคนใน หนึ่ง วันค่ะ จนตอนนี้นะคะ นายแพทย์แอนโทนี ฟาวซีนะคะ ผู้นำการวิจัยโรคติดเชื้อที่สถาบันสุขภาพนะคะ ต้องออกมาประกาศว่าสหรัฐเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนมาตรการรับมือนะคะ โดยการเตรียมการตรวจแบบ pool testing ค่ะซึ่งการตรวจแบบ pool testing นะคะ ก็จะเป็นการหาผู้ติดเชื้อแบบกลุ่มค่ะ โดยวิธีการนะคะ ก็คือจะนำสารคัดหลั่งค่ะ ของผู้ที่อยู่ในละแวกเดียวกัน ที่อยู่ในชุมชนเดียวกันนะคะ หรือว่าทำงานในโรงงานเดียวกันเนี่ย เอาสารคัดหลั่งของคนเหล่านั้นเนี่ยค่ะ มารวมกันค่ะ แล้วก็ตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ ถ้าหากว่าพบเชื้อไวรัสโคโรนาในสารคัดหลั่งที่นำมารวมกันเหล่านั้นนะคะ ก็จะสันนิษฐานว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยมีเชื้อไวรัสโคโรนาติดอยู่ค่ะ แล้วก็จะตรวจรายบุคคลเพื่อนำไปรักษาต่อไปนะคะ ส่วนทางด้านทรัมป์นะคะ ก็ยังออกมายืนยันค่ะว่าสหรัฐเนี่ยจะไม่กลับไปปิดเมืองอีกครั้งหนึ่งค่ะ แม้ว่าผู้ติดเชื้อนะคะ จะมีจำนวนที่สูงขึ้นค่ะ แต่ว่ายอดผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ยังคงต่ำกว่าในประเทศอื่นๆนะคะ ทางด้านสถานการณ์ตลาดแรงงานในสหรัฐนะคะ ก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นบ้างแล้วค่ะ ประชาชนในนิวยอร์กนะคะ เริ่มกลับไปทำงานเมื่อช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ เนื่องจากว่านิวยอร์กเนี่ยเข้าสู่การเปิดเมืองเฟสที่สองแล้วนะคะ ส่วนทางด้านผู้ว่าการรัฐเท็กซัสนะคะ ยังสั่งระงับการปลดล็อกเมืองในเฟสถัดไปอยู่ค่ะ เนื่องมาจากว่าตอนนี้นะคะ โรงพยาบาลในเท็กซัสเนี่ยไม่สามารถรองรับคนไข้ได้อย่างเพียงพอแล้วค่ะ ทางด้านจำนวนผู้ขอใช้สิทธิ์คนว่างงานในสหรัฐนะคะ ล่าสุดนะคะก็ลดลงมาอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่แปด ล้านค่ะซึ่งตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็ตลาดแรงงานในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ก็ช่วยหนุนให้ตลาด NASDAQ เนี่ยขึ้นแตะระดับสูงสุดระดับใหม่ค่ะ แต่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะ ก็ยังคงสวนทางกับการคาดการณ์ของ ไอ เอ็ม เอฟ ค่ะ เนื่องมาจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ไอ เอ็ม เอฟ ค่ะ ได้ตัดสินใจประกาศปรับลดคาดการณ์ จี ดี พี ของโลกปีนี้นะคะ แล้วก็ปีหน้าลงค่ะ โดยคาดการณ์ว่า จี ดี พี ของโลกเนี่ยน่าจะติดลบอยู่ที่ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะว่าคาดการณ์ว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจยาวนานกว่าที่คาดการไว้ค่ะ พร้อมกับเตือนนะคะว่าตลาดหุ้นในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้สะท้อนภาพเศรษฐกิจที่แท้จริงเลยค่ะ เรามาดูทางด้านตลาดยุโรปต่อนะคะ ตลาดหุ้นยุโรปในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็ปรับตัวขึ้นค่ะ หลังจากที่ตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคในเยอรมนีนะคะ เริ่มฟื้นตัวขึ้นค่ะทางด้านสหภาพยุโรปนะคะ ก็กำลังพิจารณาว่าอาจจะต้องระงับการเดินทางเข้าจากสหรัฐอเมริกานะคะ เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาค่ะ ทางด้านตลาดน้ำมันนะคะ นักวิเคราะห์หลายคนเนี่ยก็คาดการณ์ว่าตอนนี้เนี่ยน้ำมันนะคะอยู่ในช่วงของขาขึ้นนะคะ แม้ว่า เอ พี ไอ นะคะจะออกมารายงานว่าปริมาณน้ำมันดิบคงคลังของสหรัฐเนี่ยจะเพิ่มขึ้นสูงกว่าที่คาดการณ์เอาไว้นะคะ ซึ่งขณะนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านบาร์เรลค่ะ ต่อมานะคะเรามาปิดข่าวสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ด้วยข่าวที่เป็นที่ฮือฮาของตลาดเอเชียในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็คือการที่สิงคโปร์นะคะประกาศยุบสภาค่ะ แล้วก็เตรียมจัดเลือกตั้งใหม่ในวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้นะคะ ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโคโรนาภายในประเทศที่ยังไม่ได้ดีขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าในช่วงสัปดาห์ที่กำลังจะถึงนี้ มีข่าวอะไรที่ Trader อย่างคุณจำเป็นต้องรู้บ้างค่ะเริ่มกันที่วันจันทร์นะคะ ธนาคารในอิตาลีปิดทำการนะคะ ส่วนทางด้านอังกฤษค่ะ ผู้ว่าการธนาคารอังกฤษนะคะ ก็เตรียมออกมาแถลงการถึงนโยบายทางการเงินค่ะ ทางด้านสหรัฐอเมริกานะคะ ก็เตรียมเปิดเผยยอดขายบ้านรอทำสัญญาค่ะ จากนั้นในวันอังคารนะคะ จีนค่ะ เตรียมประกาศตัวเลขดัชนี ผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะคะ ทั้งภาคบริการและก็ภาคการผลิตค่ะ ทางด้านนิวซีแลนด์นะคะ ก็เตรียมเปิดเผยตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคค่ะ ส่วนออสเตรเลียนะคะ ก็เตรียมรายงานความคืบหน้านโยบายทางการเงินค่ะ ทางด้านแคนาดานะคะ เตรียมเปิดเผยตัวเลขผลผลิตมวลรวมภายในประเทศค่ะ ส่วนทางด้านสหรัฐอเมริกานะคะ ก็เตรียมเปิดเผยดัชนี ผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อของชิคาโกค่ะ รวมถึงดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคด้วยค่ะ และในวันเดียวกันนะคะ ประธานธนาคารกลางสหรัฐค่ะ เจโรม พาเวลค่ะ ก็เตรียมแถลงการนโยบายทางการเงินเช่นกันค่ะ วันพุธค่ะเปิดมานะคะ เป็นวันหยุดของธนาคารแคนาดานะคะ เนื่องในวันชาติค่ะ ส่วนทางด้านสหรัฐอเมริกานะคะ ก็จะมีการเปิดเผยตัวเลขอัตราการจ้างงานนอกภาคเกษตรกรรมของ เอ ดี พี นะคะ และดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตของ ไอ เอส เอ็ม ค่ะ รอยต่อช่วง หนึ่งนาฬิการะหว่างวันพุธและวันพฤหัสนะคะ ธนาคารกลางสหรัฐก็เตรียมเปิดเผยบันทึกรายงานการประชุมค่ะ ต่อกันที่วันพฤหัสบดีค่ะ ออสเตรเลียนะคะ เตรียมเปิดเผยงบดุลการค้าค่ะ ส่วนสหรัฐอเมริกานะคะ ก็เตรียมเปิดเผยตัวเลขตลาดแรงงานค่ะ ได้แก่ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรกรรมนะคะ ตัวเลขการว่างงานค่ะ และอัตราการจ้างงานเฉลี่ยรายชั่วโมงค่ะ รวมถึงตัวเลขผู้ขอใช้สิทธิ์คนว่างงานค่ะ ปิดสัปดาห์กันที่วันศุกร์นะคะ ธนาคารสหรัฐค่ะปิดทำการค่ะ เนื่องในวันประกาศอิสรภาพของสหรัฐอเมริกาค่ะ และอังกฤษและยุโรปค่ะ ก็เตรียมประกาศตัวเลขผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อค่ะ และนี่นะคะก็เป็นข่าวทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์ที่กำลังจะถึงนี้ค่ะ เมย์เชื่อว่าข่าวที่เมย์เลือกมาทั้งหมดนี้นะคะ จะมีประโยชน์ต่อพอร์ตการลงทุนของ Trader อย่างคุณอย่างแน่นอนค่ะ แล้วพบกับเมย์ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ